สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้ผมมีชิราซายะเข้ามาใหม่ 8 แบบนะครับ แล้วก็มีรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนนะครับ โอเคครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ 8 แบบเนาะเป็นทรงชิราแปดเหลี่ยม แล้วก็มีทรงกลมนะครับ โอเค จะมีสีไม้แก่ สีดำแล้วก็สีไม้อ่อนนะครับ มีอยู่ 3 สีนะครับ แต่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ 8 แบบ 8 เล่ม โอเคครับ เรามาดูไปทีละเล่มเลยนะครับ เล่มแรกนะครับ เล่มแรกนะครับจะเป็นทรงชิราแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นสีไม้อ่อนนะครับ ฝักดาบจะทำจากไม้สนนอกนะครับเนาะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เคลือบเงาแล้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตรงฝักดาบนะครับจะมีแกะตัวหนังสือนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ไล่มานะครับ แบบนี้ก็จะมีตาประทับตรงนี้อีกด้วยนะครับ โอเค เรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบนะครับจะเป็นเหล็ก 1060 ฮามอนเทียม 1 ไม่มีร่องเลือดนะครับ ใบดาบจะทำสีดำเนาะ แล้วตรงคมมันจะเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ ตรงฮามอนจะเป็นสีขาวเนาะ สวยงามเลยนะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับ เป็นใบดำเนาะ โอเค ฮาบากิชุดนี้จะเป็นอลลอยนะครับอลลอยสีแบบนี้สีทองแดงนะครับ สวยงามเลยนะ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มีกล่องบุปผาให้ด้วยเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ เล่มถัดไปจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเงา ทรงกลมนะครับ เล่มนี้เคยมีมาแล้วนะครับ ตรงฝักดาบจะแกะเป็นลายมังกรแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะ โอเค เล่มนี้เคยมีมาแล้วนะครับ ดูใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก 1060 ฮามอนเทียม 1 ร่องเลือดนะครับ ฮาบากิเป็นอลลอยนะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ราคา 1,490 บาทนะครับ ราคาเดิมเนาะ มีกล่องบุปผาเหมือนกันนะครับ สวยงาม โอเคครับ เหล็ก 1060 ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ ฟันขวดน้ำฟันไม้ไผ่ได้สบายนะครับ เก็บสะสมก็ดีนะครับ ประดับบ้านได้สวยงามเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วย โอเคครับ ต่อไปเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ทรงกลมเนาะ ตรงฝักดาบจะมีแกะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ตรงด้ามจับจะเป็นตราประทับแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะมีการแกะตัวหนังสือแบบนี้นะครับ อ่านว่ายังไงผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ใครอ่านออกก็ช่วยตอบผมด้วยนะครับ โอเคครับ ดูใบดาบนะครับ ใบดาบเป็นเหล็ก 1060 ฮามอนเทียม 1 ร่องเลือดนะครับฮาบากิเป็นอลอยนะครับ สีทองแบบนี้เลยนะครับ เหล็ก 1060 ฮามอนเทียม 1 ร่องเลือดนะครับ ที่เห็นเป็นเงาๆตรงนี้คือยังไม่ได้เช็ดน้ำมันเลยนะครับ ของเพิ่งมาถึงนะ ถึงเสร็จปุ๊บผมก็จับถ่ายคลิปเลยนะครับ โอเค เล่มนี้ราคา 1,490 บาทนะครับ ฟรีก็จะส่งทั่วประเทศนะครับ เล่มถัดไปนะครับ เป็นชิราสีไม้อ่อนทรงกลมนะครับ เป็นไม้สนนอกเหมือนกันเนาะ เล่มนี้ดูเผินๆจะไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้มีการกระแทกสีดำเนาะ ดูเผินๆจะธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นสีดำนะครับเนาะฮาบากิเป็นอลอยสีทองนะครับ ใบดาบสีดำไม่มีร่องเลือดนะครับ ฮามอนเทียมเนาะ โอเค เล่มนี้ก็ราคา 1,590 บาทนะครับ ฟรีเขาจะส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ มีกล่องบุปผา เล่มถัดไปนะครับ เป็นชิราสีไม้แก่นะครับ เป็นไม้ชิงชันเนาะ สีไม้แก่ทรงกลมนะครับ โอเค สวยงามเลยนะครับ นะครับ ตัวใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก 1060 เป็นรอยค้อนทุบแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องเลือดเนาะตัวนี้สวยเลยครับ สีเข้ากับสีเนื้อไม้เลยครับ ดุเลย โอเค สองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ เล่มนี้ราคา 1,590 บาท ฟรีก็จะส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ โอเค เล่มถัดไปนะครับ เป็นชิราสีดำเงานะครับ แบบนี้เนาะ ทรงกลมสีดำเงาตรงนี้เป็นตัวแกะแบบนี้เลยนะครับ มีฝั่งเดียวนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ดูใบดาบเนาะ ใบดาบจะเป็นรอยค้อนทุบเหมือนกันนะครับ เหล็ก 1060 นะครับ ไม่มีฮามอนเนาะ ตรงสันจะเป็นรอยค้อนทุบสวยงามเลย ทรงโหดเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ฟันขวดน้ำตัดไม้ไผ่ได้แน่นอนนะครับ เหล็ก 1060 น้ำหนักพอดีนะครับ ประมาณ 1 กิโลได้นะครับเนาะ เล่มนี้ราคา 1,590 นะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ดูเล่มถัดไปนะครับ เล่มถัดไปเป็นชิราแปดเหลี่ยมสีไม้แก่นะครับ เป็นไม้ชิงชันเนาะ โอเค เห็นไหมครับ ลายไม้สวยๆเลยนะครับ ดูใบดาบเนาะ ใบดาบจะเป็นเหล็ก 1060 นะครับ ตัวนี้จะมี2ร่องเลือดนะครับ เห็นไหมครับ2ร่องเลือดคู่เลยนะครับ เนาะ สวยงามเลย2ร่องเลือดหรือร่องเลือดเดียว ร่องเลือดเดียวแต่ร่องเลือดใหญ่นะครับ ร่องเลือดเดียวนะครับ แต่ร่องเลือดใหญ่เนาะ ใบดาบจะเป็นพิมพ์ลายนะครับ เป็นลายแบบนี้เลยนะครับ ลายสวยมาก แปลกตาดีนะครับ ไม่เคยเห็นเลยเนาะ ตรงฮาบากิก็เป็นทองแดงนะครับ โอเค ลายแปลกตาสวยงามมากนะครับ เล่มนี้ก็ 1,590 นะครับ ฟรีก็จะส่งทั่วประเทศเหมือนกัน โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มถัดไปเลยนะครับ เล่มถัดไปนะครับ เล่มสุดท้ายจะเป็นเล่มนี้นะครับเนาะ เป็นชิราแปดเหลี่ยมสีไม้อ่อนนะครับ เป็นไม้สนนอกเหมือนกันนะครับ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ สวยงามเลยนะครับ เรียบง่ายเนาะ โอเค เคลือบเงาแล้วนะครับ ดูใบดาบนะครับ ใบดาบเป็นเหล็ก 1060 นะครับ ตัวนี้ ตรงใบดาบไม่ใช่ตรงฮาร์มอนนะครับ ตรงใบดาบจะเป็น เหมือนลายเหมือนดามัสกัสด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลายสวยเลยนะครับ แล้วก็ตรงฮาร์มอนจะเป็นฮาร์มอนไฟเนาะ สวยงามเลย โอเค นะครับ ดูตรงใบดาบนะครับ เห็นเป็นลายดามัสกัสเลยเนาะ เป็นลายเหมือนลายตีทบนะครับ แต่เป็นเขาพิมพ์ลายมาเนาะ โอเค ฮาบากิก็จะเป็นอลอยสีทองแบบนี้นะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ 1,590 นะครับ ฟรีก็จะส่งทั่วประเทศนะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็จะมีมาประมาณ 8 แบบนะครับ 8 เล่ม 8 แบบแล้วก็ประมาณ 100 กว่าเล่มเนาะ มา 8 แบบนะครับ เล่มก็จะมีราคาเดิมนะครับ 1,490 นะครับ แล้วก็จะมี 1,590 นะครับ ที่เป็นแบบทำใบดาบมาใหม่นะครับ แปลกตานะครับ ที่ไม่เคยเห็นเนาะ โอเคครับ ก็จะมีมาประมาณนี้นะครับ 8 แบบนะครับสำหรับชิราเนาะ มีสีไม้อ่อนนะครับ เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ สีไม้อ่อนทรงกลมนะครับ ก็สีดำทรงกลมนะครับ สีดำทรงกลม แล้วก็มีสีไม้แก่ทรงกลมนะครับ สีไม้แก่ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ ราคาก็ตามที่แจ้งไปเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับผมเนาะ ส่วนคลิปต่อไปผมจะทำการรีวิวตัวไหนหรือว่าเล่มไหนก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ Samurai Thailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะหนึ่งเล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ